สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเปิดถ่าน เป็นเตาที่สามเนาะครับ หลังจากเราเผามาได้สองเตาแล้ว ซึ่งเตานี้ก็เป็นเตาที่สาม แต่ว่าเตานี้นี่เราใส่ไม้ไผ่เนาะครับ เป็นไม้ไผ่ ลองเผาไม้ไผ่ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด การเผาของเราก็ เผาแบบเก่าแล้วครับ ดังใส่ก้นเตาคือเก่า มาเปิดกันเลยครับ เปิดเบิ่งกันเลยเป็นแบบใด เปิดยากแน่เด้อครับ อ่ะเคาะซะก่อน เบิ่งพร้อมๆกันรุ่นไปพร้อมกันครับนั้นสิเป็นถ่านดีถ่านงามบ่ น่าสิงามคืองวดก่อนอยู่ดอก อ่ะวางไว้ก่อนครับฝาแนว ล็อกฝา นี่ก็หาแนวเคาะอีกก่อนครับ รู้สึกว่าแน่น คงสิได้แล้วบัดนี้ ขึ้นมาครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วอ่ารุ่นรุ่นรุ่น อืม อู้ สวยมากเลยครับผม ปาทีโท อันปกหนาเทิงมันไม่อัดดำเด้ครับพี่น้องนี่ มันหมด มันหมดมัน ไม้ไผ่เนาะ เอาไม้อัดดำปกเทิงไว้ ถ้ามือเป็นถ่านว่าเป็นพี่น้องครับเป็นคือกัน แต่ว่าไม้ไผ่อยู่ใต้ เดี๋ยวจะเปิดจะเอาไม้ไผ่ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง เอาขึ้นเหนียวขึ้นมาก่อน ไม้อัดดำนี่ครับนี่ ตัวนี้เป็นไม้อัดดำนี่เป๋ๆใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆเป๋ๆนี่พี่ ท่อนไม้ไผ่ครับ เป็นถ่านดีครับครับโอ้อบได้ดีเลยยังเป็นแท่งคือเก่าอยู่ ใหม่เด้อครับนี่ ใหม่ดีขนาด อบได้ดีขนาดเลย สำหรับไม้ไผ่ โอ้เข้าไปแน่นๆปิ๊กเลยครับ เป็นแท่งเป็นแท่งอยู่แสดงว่าอบได้ดีอยู่ ก็โอเคเลยครับ โอเคเลยใส่ได้เลยแต่ว่าสิบ่ได้กรอกให้พี่น้องเบิ่งดอกเพราะว่าฟ้าวสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละว่ามันได้ถ่านงามบ่ซุมนี้เป็นไม้อัดดำนี่โอ้ ยังอัดได้ดีอยู่นี่ ถือว่าใส่ได้อยู่ โอเคเลยครับไม้อัดดำกันโอเคไม้ไผ่ก็ใส่ได้ ลองติดตามเด้อพี่น้องเด้อไม้ไผ่โอเคแล้ว สำหรับไม้ไผ่นี่ ใส่ได้เลยครับนี่ โอ้บ่ได้ถิ่มจะถิ่มนะครับไม้ไผ่ซุ่มเลาะ ดึงมาอีกมาอีกเออนี่ เป็นไม้ไผ่สิหนาเนี่ยจักหน่อยเฮาก็เอามา เผาได้เลยครับเป็นไม้แห้งให้มันเป็นไม้แห้งเฮาค่อยเผาได้ไว บ่ได้กรองเบิ่งดอกครับ สิได้จักสอบก็ได้ ก็น่าคิดว่าก็สิอยู่ประมาณสองสอบคือเก่านั่นล่ะ ตามเก่ามันนี่แหละ เนาะ คิดว่าน่าจะได้สองสอบเหมือนเดิม เราก็เราปิดไว้ก่อนพันนี้ ว่างๆเลิกงานมาก็สิมากรอกครับ เปิดให้ พี่น้องเบิ่ง ว่าไม้ เผาไม้ไผ่นี่เป็นถ่านบ่ สรุปแล้วเป็นครับ เปิดให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าเป็น เดี๋ยวปิดก่อนพี่น้อง ปิดไว้ก่อน ครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาคงก็สิไว้เท่านี้ครับ โอกาสหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ส่วนคลิปนี้มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ